งานประเพณีลอยกระทงและแข่งขันเรือยาวตำบลวังไผ่ เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2555 นายสุพล จุนใส นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเปิดงานประเพณีลอยกระทงและแข่งขันเรือยาว ตำบลวังไผ่ ประจำปี 2555 ณ คลองนอกหมู่ที่ 6 ตำบลวังไผ่ อำเภอเมือง พร้อมด้วยนายอำพันธ์ มากอำไพ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นายสถาพร นาคฉัตรี สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตอำเภอเมือง โดยมีนายพงศธร สงประภา กำนันตำบลวังไผ่ กล่าวรายงาน งานประเพณีลอยกระทงและแข่งขันเรือยาวตำบลวังไผ่ ประจำปี 2555 มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชน เยาวชนได้ตระหนักถึงคุณค่าทางวัฒนธรรม ประเพณีของไทยเพื่ออนุรักษ์ ส่งเสริมและฟื้นฟู ประเพณีลอยกระทง เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคี และเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์งานประเพณีที่สำคัญของท้องถิ่น และสถานที่ท่องเที่ยวภายในตำบลวังไผ่